อันนี้รสซีซีอิ๊วขาวเลยเนาะซอส โอ้ ไปเอาขาตั้งกล้องก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวลองหยิบอันนี้มาก่อนนี่นี่ใส่ใส่มือนี่แหละกินสองคนยัน เอาของมันเป็นชีสมันเป็นนั่น มายองเนสซื่อแหม อ๋อขี้ตัวอีหลีว่าเป็นชีส สิว่ะ หืม อืมลูกสาวละ ลูกสาวละ อืม หิว เมื่อวานสั่งร้านใดก็บ่ได้จักร้านมันเป็นหยังหั่นเด้สั่งเป็นสิบๆกว่าร้านสั่งคุอย่างสั่งบ่ได้แหมก็เลยเซาสั่งมื้อนี้มื้อนี้ก็เลยสั่งร้านนี้ก็เลยได้นะ
ช่างนี้ซ้ำคำนะเด็กๆเขาสิบ่อยากมาแล้วซุมื้อ
หืม หืม ตีหนึ่งตีสองเขาก็มาส่งแหม เออเออ โต อืมของมันคือขี้ไล่แท้ขี้ตาคือเหือดแท้ หืม มาคือขี้ไล่แท้ กินข้าวนี่แหละ อืมเอาแบบหาตั้งกล้องก่อน เออ หาตั้งกล้องก่อนค่ะเดี๋ยว ชัด เว็บเขาไว้นั่นจะไปเอาเขาที่เว็บ แป๊บหนึ่งนะคะท่านผู้ชม หาตั้งกล้องเข้าเดี๋ยว <laughs> ทางหายใจคือรถบริกินน้ำ โอ้เขาเขาห่อนคัก ห่อนคักคักได้เขาก็ได้ เป็นตาแซ่บมาเด้อใหญ่มาเด้อมาเด้อกินอัน กิน ของที่มาจากน้ำทะเลบ่ได้ตอนเนี้ย เพราะแต่ว่าบ่ผิดดอกเพราะว่าตั้งแต่เกิดมาบ่เคยผิดของทะเล มันนั่นมันเป็นย้อนของอันแพ้อากาศซื่อแพ้อากาศก็เลยผิดไปพวกนี้ไปนำจังซี่นะ ถามว่ามันผิดมาแต่เกิดบ่มันบ่ได้ผิดมาแต่เกิด ก็เลยกินได้นะพวกไก่ไข่มาม่า <laughs> พวกกัน ของทะเลของที่ขึ้นมาจากน้ำทะเลคุยางหยุดก่อนแล้วก็ พวกของหมักของดองบ่ ของหมักของดองแล้วก็ของที่ ลองหยุดซุมนี้แล้วบ่คันแหมไข้แน่อยู่ เป็นกับช่วงนี้แพ้อากาศซื่อๆ แพ้อากาศก็เลยนี่ เอา เอาตั้งเอาตั้งขึ้นสิดีกว่าของเห็นดี นี่ เฮ้เห็นหมาหน่อยสัตว์เลย เดี๋ยวเดี๋ยวเอาขาตั้งกล้องลงอีกจักหน่อยก่อนมันคือสูงมันสูงแต่ว่ามันสูงมันเห็นเบิดเด้ เดี๋ยวขาตั้งกล้องลงอีกสั้นหนึ่งพอดี เออทำนี้พอดี นี่ พอดีแล้ว แซ่บเนาะอันนี้ดองเขา ร้านนี้ แซ่บ โอเคละ อืม เขาก็เข้าใจเฮ็ดด้วยเนาะ <laughs> อันนั้นอันนี้มาลาด